สวัสดีค่ะกัญญาวีรักษาสิริค่ะ วันนี้กลับบ้านมาเยี่ยมคุณพ่อที่ต่างจังหวัดค่ะ คุณพ่อปกติ เป็นมะเร็งปีกว่าแล้ว พอดีปกติ นุ้ยจะกิน ไฟโบติกทุกวันวันละหนึ่งซองอยู่แล้วทีนี้ว่ากลับมาที่บ้าน มาคุณพ่อเล่าให้ฟังว่า ไม่ถ่ายท้องมา3 วันกว่าละ3 วันแล้วทีนี้ก็เลย
มันบ่ค่อยได้
เมื่อคืน ก็เลยลองให้กินค่ะ เมื่อคืนกินไปหนึ่งซอง อันนี้คนละหนึ่งซองกับนุ้ยคนละหนึ่งซอง
อืม
กินแล้วเป็นรู้สึกเป็นยังไงมั่งคะ
กินแล้วนอนหลับนอนหลับดี
อืมนอนหลับดีเอาเว้าอีสานเนาะค่ะคุณพ่อเว้าอีสานนอนหลับดีแล้วเป็นจังไดไทยปวดท้องบ่ค่ะ
นอนหลับดี บ่ปวด
อ๋อ ปกติอัน อดถ่ายนี่จักเทื่อค่ะแต่ละเทื่อ
2-3 มื้อ 4มื้อ
สองสามมื้อสี่มื้อ
เออ
พอดีว่าคุณพ่อตัวผอมอะค่ะก็เราคิดอยู่ว่าจะถามพี่ที่ปรึกษาดีไหมว่าควรให้กินหรือเปล่าแต่ทีนี้คิดเอาเองใช้วิจารณญาณคือ คุณพ่อไม่ถ่ายมา3 วันแล้วแล้วเรากินมาแล้วเรารู้สึกว่าไฟโบติกเนี่ย ตอนออกฤทธิ์ตอนเช้าจะรู้สึกไม่ปวดบิดแล้วไม่ปวดท้องแล้วเราก็ถ่ายง่ายแล้วก็เลยลองให้คุณพ่อกินค่ะ อ่ะ ปกติตอนเช้าถ่ายตอนจักโมงมื้อเช้า
2 โมง
2 โมงทายเป็นยังไงออกอึก่อนอึออกมาเป็นยังไง
มาออกมาแรกเป็นก้อนๆเนี่ย
อ๋อเป็นก่อนแน่เรา
ก้อนๆแล้วก็แล้วมา
เจ็บท้องบ่รู้สึกว่าปวดบิดปวดท้องหรือว่าปวดท้ายซื่อๆอ๋อเราถ่ายจักเทื่อแล้วมื้อนี้
ถ่ายซื่อ ถ่ายสาม
สามเทื่อเป็นจังไดถ่ายแบบ รู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำกับเขาเลย
เขาก็นั่งเขาก็นั่งเขาเลยแล้วปวดท้อง
อ๋อกับเขาเลยเข้าง่ายก็รู้สึกว่า
ถ่ายดีถ่ายไป
เบาท้องขึ้นบ่ เบาท้องขึ้น
ถ่ายเบาเบาขึ้น
อ๋อเบาขึ้น โอเค รู้สึกว่าเบาขึ้นบ่เจ็บบ่ปวดบ่บิดเนาะ
บ่เจ็บบ่ปวด
อ๋อ โอเค คือ ลองให้คุณพ่อทานแค่ ซองเดียวก่อนค่ะเพราะน้ำหนักคุณพ่อน้อยค่ะแกไม่สบายด้วยแกแค่ น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ48 47 48นี่
ประมาณ47 48แล้วเรายังไม่รู้ว่าแกจะมีกำลังมากขนาดไหนก็แค่อยากจะให้แกระบายท้องค่ะแต่ว่ารู้สึกว่า ไฟโบติก มีผลกับคุณพ่อผลลัพธ์คือช่วยให้แกถ่ายได้ง่ายขึ้นรู้สึกสบายท้องขึ้นก็คือวันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะอันนี้เหลืออีก2 ซองเดี๋ยวหนูจะกินเอง คงถ้าจะให้คุณพ่อกินก็คงรออีก2-3 วัน <laughs> เพราะว่าแกผอมโอเคค่ะวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ